สวัสดีครับเรียนคณิตคิดง่ายๆกับครูคนึงผ่านไปแล้วนะครับสองด่านด้วยกันสำหรับการตะลุยเกมคณิตพิชิตแดนหรมและครนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องจะได้เรียนรู้ในด่านที่สามซึ่งชื่อว่าด่านหรมนะครับน้องจะได้นำความรู้เรื่องหรมเนี้ยมาพิชิต คำถามท้ายด่านนะครับเพื่อลุ้นรางวัลกับครูคนึงนะครับสำหรับด่านนี้นะครับเรียนรู้อะไรบ้างเราไปดูกันครับ ในด่านที่สามนะครับเรื่องหรมนะครับน้องจะได้เรียนรู้การหาหรมนะครับวิธีการการหาหรมครูนึงนำเสนอให้น้องๆเรียนรู้ทั้งหมดสี่วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับการหาหรมโดยการหาตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมนั่นเองนะครับวิธีที่สองนะครับการหาหรมโดยการ แยกตัวประกอบโดยการคูณหรือคูณแบบกิ่งนะครับวิธีที่สามนะครับการหารสั้นนะครับซึ่งวิธีนี้จะใช้มากที่สุดสำหรับเรื่องการหาหรมนะครับวิธีที่สี่สุดท้ายนะครับคือการใช้วิธีการของยูคลิดนะครับยูคลิดเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวน้องๆมาเรียนรู้ข้างในกันนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้วิธีแรกกันเลยครับ เอาละครับน้องๆเรามาสู่ การเรียนรู้ในความรู้ของด่านที่สาม กันต่อเลยครับสำหรับ ในด่านที่สามเรื่อง ด่านของหรมหรือการหาหรมนั่นเองนะครับก่อนที่น้องๆจะไปเรียนรู้ การหาหรมในแต่ละวิธีนั้นน้องๆมารู้จากความหมายของหรมก่อนนะครับสำหรับหรมนะครับ เป็นชื่อย่อนะครับเต็มๆก็คือหารร่วมมากนะครับความหมายของหรมก็คือนะครับ จำนวนนับนะครับ ที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับนั้นนั้นได้ลงตัวทุกจำนวนนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับหรมก็คือจำนวนนับที่มากที่สุดนะครับที่หารจำนวนนับนั้นๆได้ลงตัวทุกจำนวนนะครับ สำหรับจำนวนนับนั้นๆก็คือจำนวนนับที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองนะครับ เราไปดูตัวอย่างประกอบนะครับเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับหาหรมของแปดและสิบสองนะครับ ซึ่งแปดและสิบสองเนี้ยจะมีจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารทั้งแปดและสิบสอง ได้ลงตัวก็คือสี่นั่นเองนะครับสี่จะเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดนะครับที่หารแปดและสิบสองได้ลงตัวนะครับเราเอาจำนวนนับที่มากที่สุดนั้นเป็นคำตอบนะครับแสดงว่าหรมของแปดและสิบสองก็คือ สี่นั่นเองนะครับ เราไปเรียนรู้กันนะครับการแยกตัวประกอบของหรมนะครับ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับการหาหรมนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือการหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนั่นเองนะครับสำหรับวิธีนี้จะใช้วิธีการหา ตัวประกอบมาใช้ในการหาหรมนะครับ ซึ่งวิธีการเราจะยกตัวอย่างของการหาตัวประกอบทั้งหมดเลยเอามาใช้แล้วก็มาหาดูว่า จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารจำนวนที่กำหนดให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูตัวอย่างประกอบเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับครูหนึ่งยกอย่างก็คือจงหาหรมของยี่สิบสี่และสามสิบหก นะครับก่อนอื่นเราก็นำยี่สิบสี่มานะครับ ยี่สิบสี่มาหาตัวประกอบของยี่สิบสี่ว่ายี่สิบสี่นั้นมีอะไร คูณกันได้ยี่สิบสี่บ้างนะครับก็จะมีหนึ่งคูณยี่สิบสี่ นะครับจำนวนคู่ก็สองต่อสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่นะครับ สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ไล่มานะครับสี่คูณหก ได้ยี่สิบสี่ สี่ ห้า หกหมดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับแล้วก็ได้ยี่สิบสี่ ใช้ตรงนี้นะครับยี่สิบสี่ได้แก่หนึ่งตัวประกอบของมันนะครับ สอง สาม สี่ หกนะครับ แล้วก็แปด สิบสองตัวสุดท้ายก็คือตัวมันเองคือยี่สิบสี่ อันนี้ได้แล้วตัวประกอบของยี่สิบสี่นะครับ มาดูสามสิบหกบ้าง สามสิบหกมีอะไรคูณกันได้สามสิบหกบ้างนะครับก็มี หนึ่งคูณสามสิบหก ครับไล่ไปตั้งแต่แม่หนึ่งนะครับสองคูณ สิบแปดนะครับสอง หนึ่ง สองเหลือหนึ่ง สอง แปด สิบหกนะครับ สามคูณสิบสอง สี่นะครับสามไม่สามไม่สี่ สี่คูณเก้า สามสิบหก แม่หกนะครับหกคูณหกได้สามสิบหกนะครับแม่ห้าไม่ได้แม่หก แม่เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหกนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเกินเจ็ด หก สี่ สอง เจ็ด ห้า สาม ห้าไม่ถึงนะครับแม่หกนะครับแม่แปดหมดแล้ว หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสามสิบหกมีตัวประกอบก็คือ หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ สี่นะครับหกนี้เอาเราแค่ตัวเดียวนะครับ เก้า สิบสองนะครับสิบแปดแล้วก็สามสิบหก เรามาดูกันนะครับตัวประกอบที่เหมือนกันของยี่สิบสี่และสามสิบหกก็คือมีหนึ่ง มีสองนะครับ มีสาม มีสี่ มีหกนะครับแล้วก็มีสิบสอง อ่าเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ตัวประกอบที่มากที่สุดนะครับ ที่หารยี่สิบสี่และสามสิบหกลงตัวนะครับอันนี้จะเป็นที่วงกลมนี้ก็จะเป็นตัวประกอบ ของทั้งสองตัวของยี่สิบสี่และสามสิบหกแต่จำนวนนับที่มากที่สุดก็คือ นี่ครับสิบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า สรุปนะครับ หรม นะครับหอ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น หอรอ มของ ยี่สิบสี่กับสามสิบหกนะครับ คือ สิบสองนั่นเองนะครับสิบสองนั่นเองเพราะว่าสิบสองนั้นเป็นตัวประกอบที่มากที่สุดที่หารทั้งสอง จำนวนนี้ลงตัวนะครับ ไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ครับน้องๆสำหรับตัวอย่างที่สองของการหาหรม โดยการหาตัวหารร่วมนะครับหรือการหา การหาตัวประกอบร่วมนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับครูหนึ่งยกอย่างขึ้นมาก็คือจงหา หรมของ ยี่สิบแปด สี่สิบสอง และ ห้าสิบหก ครับอันนี้ยกตัวอย่างมา สามจำนวนนะครับเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเราก็นำ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด มาหาตัวประกอบนะครับว่าอะไร อะไรคูณกันบ้างนะครับได้ ยี่สิบแปด นะครับก็มีหนึ่ง คูณยี่สิบแปด นะครับจำนวนคู่ สอง ต่อเลยนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด นะครับ สาม เจ็ด เอ็ด สาม แปด ยี่สิบ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ไม่สี่ สี่คูณเจ็ดนะครับยี่สิบแปด ไม่ห้า หกหมดแล้วนะครับ อ่าตัวต่อมาก็คือ สี่สิบสองนะครับสี่สิบสองมีอะไรคูณกันได้สี่สิบสองมากกันหนึ่งคูณ สี่สิบสองนะครับสองคูณ สองคูณสองได้สี่ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณยี่สิบเอ็ดนะครับ สามนะครับสาม สามคูณหนึ่งได้สามเหลือหนึ่งเป็นสิบสอง สาม สี่สิบสอง สามคูณสิบสี่ได้สี่สิบสองนะครับไม่สี่ ไม่ห้าหก หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองนะครับหมดแล้วนะครับ อีกจำนวนหนึ่งห้าสิบหก นะครับก็มีหนึ่งคูณ ห้าสิบหกนะครับสองคูณยี่สิบแปดนะครับแบ่งครึ่งสองคูณสองได้สี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งเป็นสิบหก สอง แปด สิบหกนะครับ สาม สามไม่มีสี่ สี่ สี่ หนึ่ง สี่นะครับสี่คูณหนึ่งได้สี่เหลือหนึ่ง สี่ สี่ สิบหก สี่คูณสิบสี่นะครับ ไม่ห้าไม่หก ไม่เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหกนะครับหมดแล้วเราก็นำ ผลคูณทั้งหมดนี้มาเขียนในรูปของการคูณไม่ได้เขียนในรูปของ ตัวประกอบของแต่ละตัวนะครับยี่สิบแปดก็จะมีตัวประกอบก็คือหนึ่ง สองนะครับ สี่ เจ็ด สิบสี่แล้วก็ยี่สิบแปดนะครับ อ่าสี่สิบสอง สี่สิบสองก็มีหนึ่ง มีสองนะครับ มีสาม มีหกมีเจ็ดมีสิบสี่ มียี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีสี่สิบสอง สำหรับห้าสิบหก ห้าสิบหกนี้ก็จะมีหนึ่ง นะครับมีสอง มีสี่เช่นกันนะครับแล้วก็มีเจ็ด มีแปดนะครับมีสิบสี่ มียี่สิบแปดแล้วก็มีห้าสิบหกครับ เรามาดูกันครับตัวประกอบที่เหมือนกันของแต่ละจำนวนนะครับก็จะมีหนึ่ง อันนี้เราต้องให้เหมือนกันทั้งหมดสามจำนวนนะครับ การหาหรมต้องเหมือนทั้งหมดสามจำนวนนะครับสามจำนวนนะครับ สองนะครับเหมือนกัน อันนี้สี่ สี่ สี่สองไม่มีนะครับเจ็ด ครับแล้วก็สิบสี่ สี่หมดแล้วนะครับ อันนี้ยี่สิบแปดมีแต่อันนี้ไม่มีนะครับ เห็นได้ว่า นะครับตัวประกอบของสามจำนวนนี้ที่มากที่สุดนะครับก็คือสิบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หรม ของ ยี่สิบแปด สี่สิบสอง และ ห้าสิบหกนะครับก็คือ สิบสี่ นะครับ น้องๆเห็นได้ว่านะครับจะไม่ยากเลยนะครับสำหรับการ หาหรมโดยการหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนะครับ ยากเลยสิ่งที่สำคัญก็คือการคูณเองน้องๆจะใช้การคูณหรือการหารสั้น มาใช้ในการหานะครับ เรียนรู้เรื่องที่สองกันต่อเลยนะครับสำหรับการหาหรมนะครับ ไปฝึกดูนะครับวิธีนี้นะครับ ไปต่อเลยครับ